นี่คือมหากาพย์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่เชียงใหม่ ที่จะเปลี่ยนนิยามคำว่า สวรรค์ของนักกินไปตลอดกาล เปิดเรื่องมาก็คือ โอ้โห อาหารน่ากินวางเรียงกันจนล้นโต๊ะไม้ แล้วดูผู้หญิงคนนั้นสิ ท่าทางการกินของเธอคือมีความสุขเบอร์สิบ อร่อยแบบ อือหือ ตะลึงในรสชาติ บอกเลยว่าทริปนี้ทุกอย่างคือที่สุดของความอร่อย ความหลากหลาย และราคาที่เป็นมิตรจนน่าตกใจ ใครสายกิน ดูแล้วต้องอ้าปากค้าง เรื่องมันเริ่มปุ๊บ โอ้โห อาหารน่ากินวางเต็มโต๊ะไม้เลยจ้า แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโซ้ยอย่างมีความสุข feel แบบ นี่แหละรสชาติชีวิต แป๊บเดียว ภาพก็เปลี่ยนไปให้เห็นวิวเมืองเชียงใหม่จากมุมสูงปรี๊ดแถวพระธาตุดอยคำ สวยมาก มีพระสงฆ์กำลังเดินลงบันไดด้วยนะ แล้วภาพก็เน้นไปที่อาหารสตรีทฟู้ดแบบใกล้ๆ มีทั้งของห่อใบตองน่าลุ้น แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ควันฉุยเลย อือหือ หิว มีแผนที่ขึ้นมาให้ดูด้วยว่าเชียงใหม่อยู่ตรงนี้ของประเทศไทยนะจ๊ะ ทีนี้เราก็ไปส่องบรรยากาศร้านค้ากันแบบรัวๆเลย แม่ค้ากำลังตักแกงเหลืองอ๋อย วัตถุดิบส้มตำนี่ครบเครื่องสุดๆ ไส้อั่วก็มีนะ โห ดูการทำโรตีสิ มืออาชีพมาก แล้วนู่น ข้าวเกรียบปากหม้อกำลังนึ่งร้อนๆเลยจ้า แล้วก็เมนูเด็ดภาคเหนือ ข้าวซอย เขาเตรียมกันแบบนี้เลย หน้าตาตอนเสิร์ฟคือดีงามพระรามแปด ยังมีซุปข้นๆกับการทำลาบด้วยนะ โอ้ย น้ำลายไหล เอาล่ะ ตัวเอกของเรา ผู้หญิงคนเดิม กระโดดขึ้นสกูตเตอร์สีแดงแปรด สวมหมวกกันน็อกปุ๊บ บิดเลยจ้า ไปตามถนน แล้วก็มีตัวอักษรเท่ๆขึ้นมาว่า เชียงใหม่ อ้าว ไงมาโผล่สนามบินซะงั้น ถ้านอนเล่นริมหน้าต่าง ชิลไปอีก อ๋อ เขามีผู้สนับสนุนนี่เอง โอเค กลับมาที่เชียงใหม่ ที่นี่มีแต่ของสวยงามๆทั้งนั้นเลย ทั้งพระนอนองค์ใหญ่ยักษ์ ทิวทัศน์ธรรมชาตินี่เขียวชอุ่ม ถนนหนทางก็น่าขับรถเล่น วัดวาอารามก็คือสวยตะโกน เราจะเห็นชีวิตบนท้องถนน คนขี่สกูตเตอร์กันเต็มไปหมด อุ๊ย มีน้องช้างด้วย และเธอก็จอดสกูตเตอร์แวะร้านแรกจ้า ชื่อร้านลาบพันพวน ดูเมนูก่อนเลย สั่งอาหารเสร็จปุ๊บ มานั่งที่โต๊ะ อาหารมาเต็ม เธอแนะนำตัวแล้วจ้า ชื่อดูบี้นี่เอง ระหว่างนั้นก็มีภาพสั้นๆ ให้ดูวิธีทำลาบแบบคลุกเคล้าในชาม น่ากิน แล้วเธอก็เริ่มเล่าเลยว่า ลาบเนี่ยมันมีที่มายังไงนะ เชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านเรายังไง ฟังเพลินๆไป แล้วเธอก็ชี้ให้ดูว่าบนโต๊ะมีอะไรบ้าง ส้มตำเอย แกงเนื้อเอย ลาบเนื้อสุก ไส้อั่ว แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ จัดเต็มมาก แล้วเธอก็หยิบจานเด็ดขึ้นมา ลาบไก่ดิบ ใช่ ไก่ดิบ เธอก็บอกว่า อือหือ มันเป็นแบบนี้นะ มีแคบหมูกรอบ ใบมะกรูดทอด หอมเจียว ต้นหอม เธอยอมรับนะว่ามันก็แอบเสี่ยงนิดนึง แต่พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละ เธอบอกรสชาติกับเนื้อสัมผัสมันดีงามมาก แล้วก็มีภาพตัดไวๆให้ดูการเตรียมลาบไก่ดิบจานนั้น กับการย่างแหนมหมกในห่อใบตองหอมๆ มาต่อกันที่แหนมหมก แค่ สี่สิบ บาทเอง เธอลองชิมแล้วบอกว่า อืม มันเปรี้ยวๆ เนื้อสัมผัสมันจะคล้ายๆวุ้น เพราะว่าเขาหมักด้วยหนังหมูกับข้าวเหนียวนี่เอง มีคลิปสั้นๆ ให้ดูวิธีทำแหนมด้วยนะ แล้วก็พาดแหนมหมกย่างหอมๆ กินของหมักแล้วก็ต้องตัดเลี่ยนด้วยส้มตำ ห้าสิบ บาทเอง เธอก็คลุกคลุกคลุก แล้วก็ชิม บอกเลยว่าสดชื่นมาก เปรี้ยวๆ หวานๆ ช่วยตัดเลี่ยนจากเมนูเนื้อได้ดีสุดๆ แล้วก็มีภาพตอนเธอกินส้มตำแบบ อือหือ อร่อยมาก ยังไม่หมด ไส้อั่วก็มาจ้า เจ็ดสิบห้า บาทเอง เธอกินแล้วก็ชมว่ารสชาติมันเข้มข้น เผ็ดร้อนถึงเครื่อง โห ดูตอนเขาหั่นสิ น่ากิน กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานสิเนาะ เดินไปร้านโรตีป้าเดเลยจ้า ร้านนี้ไม่ธรรมดานะ ได้มิชลินบิบกูมอง ห้า ปีซ้อน ไปถึงก็คือคนต่อคิวละจ้า ยืนดูเขาทำโรตีเพลินๆเลย นวดแป้ง ทอด ใส่เครื่อง เธอสั่งโรตีไมโลไป แค่ ยี่สิบ บาทเอง ได้มาก็ยืนกินริมถนนเลย ฟินๆ เธอบอกรสชาติมันดี แต่ยังไม่พอ สั่งโรตีช็อกโกแลตต่อ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็มีโรตีเนยเอก สิบ บาท โชว์การเตรียมโรตีช็อกโกแลต แล้วก็ขั้นตอนการทำโรตีเนย ทาเนย พับแป้ง ทอด เธอกินโรตีเนยแล้วก็เปรียบเทียบเลยว่า ชอบอันนี้ที่สุด ถึงร้านเขาจะใช้น้ำมันมะพร้าวแทนเนยกีก็เถอะ แต่มันหอมอร่อยมาก ตกดึก เธอก็ยังไม่หยุดกิน ขี่สกูตเตอร์ไปหาร้านขนมจีนน้ำเงี้ยว แค่ ยี่สิบห้า บาทเอง เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบเหนือที่ใส่เลือดหมูก้อนกับมะเขือเทศ เขาตักให้ดูแบบร้อนๆเลย เธอลองชิมแล้วบรรยายว่าน้ำซุปมันเข้มข้น เผ็ดๆ มีกลิ่นกุ้งนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ ตัวเส้นขนมจีนกับเลือดหมูก้อนก็เข้ากันดีๆ กินเสร็จก็ไปเดินย่อยที่ตลาดกลางคืน ร้านค้าเยอะแยะเลย แล้วก็ไปแวะร้านขนมครก ยี่สิบ บาท ดูเขาทำเพลินๆเลย พอได้มา เธอก็ชิม อือหือ ไส้กะทิข้างในเยิ้มเลย ส่วนแป้งด้านนอกก็กรอบนิดๆ ฟิน กินเสร็จก็สวมหมวกกันน็อก ตัดมาตอนกลางวัน เดินเล่นชิวๆริมถนน แล้วเธอก็แวะร้าน ซาริฟะข้าวถั่วพูเชียงใหม่ ขายข้าวแรมฟืน หรือข้าวถั่วพูแบบพม่า สี่สิบ บาท ดูตอนเขาเตรียมสิ ตักข้าวแรมฟืนใส่ชาม โรยถั่วลิสง ผักชี น้ำมันพริก แม็กกี้ด้วย เธอนั่งลงกิน แล้วก็มีแบบยำข้าวแรมฟืน สี่สิบ บาท มาอีกจาน เธอกินแบบน้ำก่อน แล้วเธอก็อุทานเลยว่า นี่คือเมนูโปรดที่สุดเท่าที่เคยกินมา มันดีขนาดนั้นเลย เธอบอกตัวข้าวแรมฟืนมันทำจากถั่ว เส้น เครื่องต่างๆ มันลงตัวมาก จากนั้นก็กินยำแบบแห้ง อธิบายว่าเนื้อสัมผัสมันจะคล้ายๆ วุ้นเต้าหู้ที่ทำจากถั่วลันเตา รสชาติก็ผสมผสานกันดี สรุปเธอซัดเรียบทั้งสองชาม
ยังยังไม่หยุด เดินไปร้านอาหารไทยฮาลาลโซเฟียต่อ เห็นเขากำลังย่างสเต๊ะไก่กับเนื้อเสียบไม้หอมๆเลย สั่งสเต๊ะรวมมา เจ็ดสิบ บาท มีน้ำจิ้มถั่วกับอาจาดแตงกวามาครบ เธอลองชิมสเต๊ะเนื้อก่อน จิ้มน้ำจิ้มถั่ว ชมว่าเนื้อนุ่ม หมักได้ดีมาก ต่อด้วยสเต๊ะไก่ก็นุ่มเหมือนกัน ลองกินพริกกับหอมแดงที่มาคู่กัน โอ้โห พริกเผ็ดมาก สรุปเธอชอบเนื้อมากกว่านิดนึง ไปต่อจ้า ร้านมิชลินอีกแล้ว ลุงขจรวัดเกตข้าวเกรียบปากหม้อ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า โห ดูขั้นตอนการทำข้าวเกรียบปากหม้อสิ ละเอียดอ่อนมาก ทำบนเตานึ่งที่ขึงผ้าขาวบาง เธอได้มาทั้งข้าวเกรียบปากหม้อ ยี่สิบ บาท แล้วก็สาคูไส้หมู ลองข้าวเกรียบปากหม้อก่อน แป้งบางนุ่ม ไส้ถั่วลิสงหวานๆ โรยกระเทียมเจียวกับพริก ดีงาม แล้วก็มาลองสาคูไส้หมู ยี่สิบ บาท เป็นแป้งสาคูไส้หมูสับกับถั่วลิสง ปกติเขาจะกินกับผักกาดหอมและพริก เธอก็ห่อโชว์เลย คำเดียว อือหือ เนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม ไส้ก็หวานเค็ม ฟินสุดๆ เธอก็ยังพูดถึงป้ายมิชลินไม่หยุด แล้วก็เดินเดินเดิน เข้าร้านคาเฟ่คนแน่น ๆ ชื่อว่าบ้านเปี่ยมสุข ร้านนี้ก็ได้รางวัล User Choice สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะ สั่งเค้กครีมมะพร้าว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท กับพายบานอฟฟี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ดูหน้าตาเค้กสิ น่ากินมาก เธอหันไปชวนเพื่อน น่าจะชื่อเควิน ลองชิมเค้กครีมมะพร้าวก่อน พอกินเข้าไปทั้งคู่คือ ตาโต มันเบา มันฟู มันหอมมะพร้าวมาก มีเนื้อมะพร้าวสดแทรกอยู่ด้วย ส่วนพายบานอฟฟี่ก็อร่อยถูกใจไม่แพ้กัน พักของหวานแป๊บหนึ่ง เดินทางไปร้านมิชลินอีกแล้ว จะกินให้ครบทุกร้านเลยไหมเนี่ย ข้าวซอยลุงประกิตกาดก้อม ดูเขาเตรียมข้าวซอย ห้าสิบ บาท กับข้าวมันไก่ผสมไก่ทอด ห้าสิบ บาท น่ากินทั้งคู่ เธอได้มาทั้งสองจานเลยจ้า พร้อมเครื่องเคียงแน่นๆ เธอก็อธิบายหน้าตาข้าวซอย คลุกเคล้าเครื่องปรุง น้ำพริกเผา แล้วก็ชิม อือหือ เธอบอกรสชาติมันเข้มข้น ลึกซึ้ง สุดยอด แล้วก็ลองข้าวมันไก่ผสม ไก่ต้มนุ่ม ไก่ทอดกรอบ ข้าวก็หอม แต่ดูเหมือนใจเธอจะเอนไปทางข้าวซอยมากกว่านะ กินของคาวแล้วก็ต้องหาเครื่องดื่ม แวะร้านน้ำริมถนนเลย ดูเขาทำนมเย็นสีชมพูกับชาเขียวเย็น น่าดื่มมาก เธอก็ไปนั่งชิมชาเขียวเย็น สี่สิบ บาท กับนมเย็น สี่สิบ บาท ริมคลองชิวๆบรรยายรสชาติว่ามันหวาน หอมนม สดชื่น ตกเย็นยังไม่หยุด เดินไปร้าน บี บี Restaurant อาหารพม่าและไทย เห็นเขากำลังเตรียมยำต่างๆ กับแกงแบบพม่า น่าสนใจมาก เธอนั่งลงแล้วลองชิมข้าวคลุกมะเขือเทศแบบชาวไทยใหญ่ สี่สิบ บาท เธอบอกเนื้อสัมผัสมันแปลกดี เกือบเหมือนมันบดหรือริซอตโต้ จากนั้นก็ลองแกงไก่มันฝรั่ง หกสิบ บาท บอกว่าคล้ายๆ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะ แต่เครื่องเทศมันต่างกัน ต่อด้วยยำยอดมะขามอ่อน สี่สิบ บาท รสชาติเปรี้ยวๆ ฝาดๆ นิดๆ และทีเด็ดยำใบชา หรือลับเพโต สี่สิบ บาท เธอกินแล้วชมไม่หยุดว่ามันมีการผสมผสานของเนื้อสัมผัสที่ซับซ้อนมาก มีถั่วกรุบกรอบ ใบชานุ่มๆ มะเขือเทศ รสชาติของใบชาหมักก็คือ อร่อย เธอบอกร้านนี้สุดยอด ดึกแล้วไปหาขนมปังปิ้งกันเถอะ ไปถึงร้านเขาปิ้งขนมปังบนเตาถ่านหอมๆเลย ทาเนย หั่น ราดนมข้นหวาน น้ำตาล โอ้ย เธอก็สั่งเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมปังปิ้งสองจาน จานหนึ่งมีดิฟสังขยาใบเตยกับชาไทย สี่สิบห้า บาท อีกจานราดนมข้นหวาน สี่สิบ บาท เธอลองชิมทั้งสองอย่าง บอกว่าขนมปังมันกรอบนอกนุ่มใน หอมเนย ดิบก็หวานกำลังดี โดยเฉพาะแบบราดนมข้นหวาน ฟินสุดๆ
ยัง ยังไม่จบ ไปต่อร้านมาม่ารอบดึก ดูนาฬิกาสิ หลังเที่ยงคืนแล้ว ร้านมาม่าฟ้าธานี คนแน่นร้านเลย ดูเขาปรุงมาม่าต้มยำใส่เครื่องตุ้มๆ เธอได้มาม่าต้มยำชามใหญ่เบิ่ม ห้าสิบ บาท สั่งพิเศษใส่ไข่ลวก ลูกชิ้น หมูสับ ปลาหมึก คะน้า เครื่องแน่นจริง เธอคลุกคลุกคลุกแล้วก็ชิม โอ้โห รสชาติมันเข้มข้น จัดจ้าน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ครบ เธอบอกว่านี่แหละ สุดยอดอาหารปลอบใจยามดึก กินเสร็จก็ออกจากร้าน เดินไปตามถนนตอนกลางคืน ขี่สกูตเตอร์อีกแป๊บหนึ่ง ตัดมาตอนเช้าเลย วันศุกร์ที่ตลาดนัดกลางแจ้ง น่าจะเป็นตลาดจีนยูนนาน คนเยอะมาก ร้านค้าเพียบ ขายทั้งอาหาร ผักผลไม้ ของแห้ง ไส้กรอก ผู้หญิงของเราก็เดินยิ้มแฉ่งเลย และเธอก็ไปหยุดที่ร้านขายเจียนปิ่ง ยี่สิบ บาท เครปแบบเค็มของจีน ดูเขาทำสิ ละเลงแป้ง ตอกไข่ โรยต้นหอม ทาซอส ใส่แผ่นเกี๊ยวกรอบ แล้วก็พับ น่ากินมาก เธอไปนั่งกินท้ายรถกระบะ ชิมแล้วก็บอกว่ามันกรอบกรอบๆเค็มๆ หวานนิดๆ อร่อย แล้วก็มีภาพบรรยากาศในตลาดอีก ร้านของทอด แกงต่างๆ ชาพม่า และเธอก็นั่งลงที่โต๊ะ พร้อมอาหารว่างฮาลาลพม่าเต็มโต๊ะ รวม ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มีทั้งมัสมั่นแพะกับโรตี ถั่วชิกพี ซาโมซา หอมทอด แล้วก็ขนมข้าวเหนียวมะพร้าว เธอก็เริ่มจิบชาพม่า แล้วก็ลองชิมอาหารต่างๆ จิ้มนานกับมัสมั่น ลองซาโมซากับหอมทอด มีภาพตอนเธอกินแบบใกล้ๆ แล้วก็ลองขนมข้าวเหนียวมะพร้าว อธิบายเนื้อสัมผัส แล้วก็มีร้านขายข้าวจี่สีม่วงๆ ย่างเตาถ่าน สิบ บาท เพื่อนเธอเป็นคนชิม บอกว่าเนื้อเหนียวเหนียวๆหวานนิดๆ กินของคาวมาเยอะ เปลี่ยนโหมดไปร้านกาแฟหรูๆบ้าง Rose แปดและ Pori Lab โอ้โห บาริสต้ากำลังทำลาเต้อาร์ตสวยเชียว เธอสั่งลาเต้ สองร้อย บาท กับ Black and Yellow ร้อยสามสิบ บาท ไปนั่งจิบข้างนอกร้าน เธอลองลาเต้ที่มีอาร์ตสวยๆ แล้วก็ลอง Black and Yellow มันดูเหมือนม็อกเทลเอสเปรสโซ่ผสมมะม่วงหรือเสาวรส น่าสนใจ แล้วเธอก็ลองกาแฟดำเย็นแบบกระป๋องด้วยนะ ดูท่าทางจะชอบบรรยากาศร้านนี้มาก เงยหน้าไปเจอเครื่องบินบินผ่าน แล้วเธอก็เดินทางมาถึงร้านเด็ดอีกร้าน คือเฮียฮงหมูอบโอ่ง อือหือ เห็นโอ่งดินเผาใบใหญ่ ๆ ที่เขาใช้ย่างหมูกรอบกับไก่ด้วยถ่าน ดูตอนเขาเตรียมหมูกรอบสิ น่ากินมาก มีส้มตำข้าวโพดไข่เค็มด้วย เธอก็นั่งลง อาหารเต็มโต๊ะอีกแล้ว ส้มตำข้าวโพดไข่เค็ม หกสิบห้า บาท หมูกรอบ เจ็ดสิบ บาท ไก่ย่าง เจ็ดสิบ บาท ข้าวเหนียว น้ำจิ้มเพียบ เธอลองชิมส้มตำข้าวโพดก่อนเลย คลุกคลุกคลุก แล้วก็ชิมหมูกรอบ จิ้มน้ำจิ้ม โอ้โห ความกรอบรสชาติ มันสุดยอด แล้วก็ลองไก่ย่าง เธอบอกว่ามันนุ่ม แล้วก็หอมกลิ่นรมควันมากๆ เธอกินจนหมดเกลี้ยง ดูพึงพอใจสุดๆ แล้วก็มีภาพสรุปสั้นๆ ข้าวซอย วิวดอยคำ แล้วก็ตอนขี่สกูตเตอร์ กลับมาที่สนามบินอีกครั้ง เธอก็พูดถึงผู้สนับสนุน อธิบายการสร้างเว็บไซต์ แล้วก็จบ โอ้โห เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่เชียงใหม่ของเธอ มันคือสวรรค์ของนักกินชัดๆ สุดยอดไปเลย